มาแล้วครับ ตอนนี้ก็เดินมาถึง กลางๆหาดนะครับ ความสวยงามของ หาดสมิหลา โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยครับ วันนี้ ตรงนี้จะนักท่องเที่ยวน้อยครับ เดินสบายครับมานอนพักผ่อน ลมโชยบรรยากาศโอโซน บริสุทธิ์มากครับ นี่ครับ โอ้ย ผมมาครั้งนี้ครั้งที่2ครับ มาเมื่อโควิด ประมาณสัก2 ปีที่แล้วครับ วันนี้ เลยมาอีกครั้งหนึ่งต้องการอยากจะดูว่า คนมาเที่ยวกันเยอะ แล้วมันจะมีบรรยากาศยังไงบ้าง ก็เลย มาซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ดูนะครับ เดี๋ยวดูตรงจุดเช็คอินหน่อยครับ เมื่อก่อนนั้นมาตรงนี้ยังไม่ทำนะครับ ยังเป็น สกปรกเลอะเทอะครับ นี่เสร็จแล้วครับ นี่ครับ โอ้ย หนูเกาะแมว นี่เกาะหนู โอ้ย สวยมาก บรรยากาศสุดๆเลยครับ ห้องพักก็ไม่แพงครับ วันนี้ผมมาพักห้องแอร์เตียงเดียวครับ 400 บาท อยู่ในตัวเมืองแถวถนนคนเดิน ในเมืองสงขลานะครับ ใกล้ๆบ้านป๋าเปรมครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ